Z T V.
XPENG ประเทศไทยผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยานยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะระดับพรีเมียมไฮเทค XPENG อย่างเป็นทางการในประเทศไทย จัดกิจกรรมสุดชิล ดื่มด่ำบทเพลงไพเราะกินใจของเจ้าพ่อเพลงรัก บอยโกสิยพงษ์และป๊อดธนชัยอุชิน เคล้าภาพยนตร์สุดคลาสสิกที่ถ่ายทอดเรื่องราวความคิดถึงความรักและการค้นหาตัวตนในรูปแบบ Drive-in Theatre ครั้งแรกใจกลางเมืองณลานอโศกบรีส พระรามเก้า กรุงเทพมหานคร XPENG คือแบรนด์ยานยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะระดับพรีเมียมไฮเทคที่เน้นการนำระบบ เอ ไอ ล้ำยุคมาใช้ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ เพื่อตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าด้านความปลอดภัย รวมถึงระบบควบคุมอันชาญฉลาด ลงตัวกับทุกไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิต สอดคล้องกับกิจกรรมที่ตั้งใจจัดขึ้น เพื่อมอบประสบการณ์สุดพิเศษสำหรับเจ้าของรถ XPENG จี ซิก Ultra Smart เอส ยู วี Coupe ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ กว่า สามสิบ คัน รวมถึงแขกระดับ วี ไอ พี ในการเพลิดเพลินกับคอนเสิร์ตเพลงรักของทั้งสองศิลปินดัง และภาพยนตร์ในตำนาน พร้อมโอกาสในการสัมผัส XPENG เอ็กซ์ ไนน์ รถตู้ไฟฟ้าทรงสปอร์ตอัจฉริยะ Ultra Smart Coupe เอ็ม พี วี หรูหราระดับ First Class นับเป็นครั้งแรกที่ผู้ชมจะได้สัมผัสความรู้สึกอบอุ่นใกล้ชิดศิลปินที่มาพร้อมความสะดวกสบาย เต็มอรรถรสและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไปกับ XPENG ยานยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมไฮเทค ก็ต้องขอขอบคุณ XPENG ประเทศไทยกับความทรงจำอันทรงคุณค่าแบบนี้ด้วยค่ะ